โหพี่น้องมาฟังนี่แห้งงามทุกคนเลยสำหรับไผที่ว่าสายถ่ายรูปสายแอปนี่ห้ามพลาดเด้อพี่น้องอยู่สวนหลวงตอนนี้นะเขาเฮ็ดดอกหมอกดอกไม้จัดงามแล้วก็มาถ่ายรูปทุกช่วงเอ่อเวลาห้าโมงหกโมงนะบอกได้เลยว่าโคตรงามเลยทุกคนเลยใครที่ว่ามักถ่ายรูปกะเอ่อห้ามพลาดเด้อสาวไรก็แนะนำเนาะละอีกอย่างคนก็หลายแน่ช่วงนี้ เอ่อมันมีงานทุกคนเนี่ยงานก็จบวันที่สิบนะทุกคนฮอดวันที่สิบเนาะเบิ่งดอกไม้เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะคลิปนี้สาวไลก็สิถ่ายมาแบบอะไรยาวให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะบรรยากาศนี่ฝั่งนี้แฮงงาม
บอรถไฟโลกัน
โอ้โห นี่ โอ้โห
สวยงามแฮงพี่น้องดอกไม้ตกแต่ง
ไผที่ว่าสายถ่ายรูปห้ามพลาดเด้อสิมาก็มามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะเพราะว่างานเขาฮอดแค่วันที่สิบเท่านั้นทุกคน อีกอย่างเอ่อคนก็หลายเนี่ยมาช่วงนี้นะถ่ายรูปมันจึงงามนะโอ้โห อืมไผที่ว่ามักถ่ายรูปบ่ต้องพลาดเนาะอืมเพราะว่ามันงามแรง
แม่น โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้บอมมานาก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมกำลังใจ
ไปไปไป
บอมมานาเด้อพี่น้องกราบสบายดีฮะถ่ายรูปมาถ่ายรูปกันถ่ายบ่ถ่ายเค้ก
ใครที่ว่าสนใจอยากล่องเรือก็ไปล่องได้เลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเสียเงินบ่ไปล่องเนาะ แต่ว่าคนก็มาล่องหลายเนาะทุกคน เรือเป็ดเนาะ บอกได้เลยว่าโคตรหลาย แล้วเขาพากันล่องเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าค่าล่องเรือนี่เขาเสียค่าคนละเท่าใดเนาะ งามบ่ งามบ่
ไปพ่อเนี่ย
หึ
ลองนั่งนี่มึงเนาะใช่อันนั้นเอ่ยมึงเด้อ
พุ่นข้างหน้าพุ่น แม่ถ่ายมุมนี้นะ
ถ่ายนะ
เดี๋ยวสิให้เจ้าเบิ่งนี่นี่
เออมา
มุมนี้นะ
เออมา ที่จ่าไปไม่รู้เขามาเอามาเดียว นี่ครับ
ใส่ละเข้า
ถ่ายเลยถ่ายเลย สวยวะ ถ่ายมองน้ำเขา เขาเขางาม ขนาดนั้น
แต่ว่าตอนนี้หาเอ่อหมู่ที่ว่ามานำบ่เห็นแล้วทุกคนเนี่ยจักเขาไปทางใด ใส่ อ๋อเห็นแล้วทุกคน
ชลบุรีปะ
นี่นี่ที่ให้เขาเบิ่งฟังนี่นะมันเป็นเอ่อสระว่ายน้ำแล้วก็เขาเอ่ออิหยังเขาขับเรือ
ขับเป็ดขี่เป็ด งามเนาะ
โคตรงามเลยทุกคนงามฝั่งพุ่นก็สิเป็นร้านอาหารเนาะเป็นร้านอาหารเขาขายกับข้าวอิหยังของเขานั่นล่ะฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนที่เขามาถ่ายรูปมาเอ่อแอปกันเนาะมาทำคอนเทนต์แล้วบอกได้เลยว่าโอ้สิบเต็มสิบนี่อันนี้ก็เป็นเอ่อ
พระเอก
อุ้ยลืมแล้วเนาะ
พระเอก เอ็ม วี
คือใส่แว่นตามื้อนี้
บอกว่าจำกันบ่ได้
เออ
บ่มื้อนี้มัน
บาววินเนาะนี่เนาะ
วินบ่าวลาว
เออวินบาวลาวเนาะ
เป็นพระเอก เอ็ม วี
มาเที่ยวงานของประจำปีที่เพิ่นจัดสวนนะ
เป็นนักแสดงตลก
แมนแมนฝากติดตามเด้อวินบ่าวลาว
อันนี้ก็เป็นนักยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ว่ามีความสามารถ
มีชื่อเสียงโด่งดัง
พอสมควรเนาะ
เอฟ ซี ไลน์
แต่ช่วงนี้กับเงียบไปแล้ว เพราะว่าวินบ่าวลาวก็เจ็บออดๆแอดๆนะพี่น้องสุขภาพบ่แข็งแรงเมื่อคืนนี่ก็พลาดสิ่งโพสต์ลงกับสิ่งที่สวยงาม
เป็นโลงศพ
จังเลยตอนนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะทุกคน
เอ้ยมึงอยู่
ก็สิให้ทุกคน
ไปปะ
เบิ่งบรรยากาศรอบข้างนั่นล่ะคลิปนี้ก็ไร้สาระหน่อยนึงนะทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะก็มีมองเบิ่งมีมองบ่เบิ่งเนาะ
ข้ามสะพานนะ
ก็ไร้สาระในคลิปวันนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้แหละอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แน่เด้อทุกคนครับสบายดีทุกคน